แจกสูตรลับจำแม่น ไม่พลาดทุกการสอบ สวัสดีครับผมนายช่างดอย ตลอด สาม ปีที่ผ่านมาผมช่วยน้องหลายคนให้รับราชการในตำแหน่งนายช่างวิศวกรโยธา ถ้าน้องคนไหนนะครับ อยากจำข้อสอบ อยากอ่านหนังสือและจำแม่นๆเลยนะครับ และแบบไปสอบแบบไม่มีลืมเลยนะครับ ผมจะให้ สาม ชุดตัวเลขนะครับ ที่ทำให้น้องเนี่ยมีเทคนิคในการอ่านหนังสือและจำแม่น สิบห้า ยี่สิบสี่ แล้วก็ เจ็ด สาม ตัวเลขนี้นะครับ ที่จะทำให้น้องจำหนังสือได้แม่น หมายความว่ายังไงครับ สิบห้า นะครับ สิบห้า นาที อ่านหนังสือนะครับ ให้เราเนี่ยทบทวนทุกๆ สิบห้า นาที อย่างเช่นนะครับ เราอ่านไป สิบ หน้าแล้ว เราก็มาชดโน้ตดูว่าไอ้สิบหน้าเนี่ยมันมีใจความอะไรสำคัญบ้างนะครับ มันเขาเรียกว่ามันเป็นการรีคอลสมองนะครับ พอเราอ่านจบ หนึ่ง วันนะครับ จบ หนึ่ง วันปั๊บนะครับ วันรุ่งขึ้นนะวันรุ่งขึ้น ในเวลาเดิมก็คือ ยี่สิบสี่ ก็คือตัวนี้คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ให้เราเนี่ยกลับเอาเนื้อหาก่อนที่เราจะอ่านหนังสือต่อนะครับ หรือที่จะเรียนอะไรใหม่ๆ ให้เรากลับไปทบทวนเมื่อวานนะครับ ดูว่าเมื่อวานเนี่ยเราเรียนอะไรไปบ้างนะครับ แล้วแล้วก็มันเขาเรียกว่าสมองมันก็จะเริ่มอ่าเขาเรียกว่าจำเข้าไปในเซลล์ดีขึ้นให้ดีนะให้ดีเนี่ยเราเอาสิ่งที่เราเรียนเมื่อวานเนี่ยมาคุยกับเพื่อน มาแลกเปลี่ยนเพื่อน แล้วเราจะได้มุมมองใหม่ๆนะครับ อันนี้เป็นสูตรที่นักศึกษาการศึกษาใช้กัน และตัวเลขตัวสุดท้ายนะครับ เจ็ด ก็คือ เจ็ด วันนะครับ หลังจากที่เราเรียนอะไรไปแล้ว หรืออ่านตำราไปแล้วเนี่ย ให้เรามาทวนอีกอีกครั้งก็คือ เจ็ด วันนะครับ เจ็ด วัน แล้วรับรองเลยนะครับว่าเราจะจำนะครับ เนื้อหาที่ไปสอบได้อย่างแม่นยำทีเดียว และฝากอีกสองข้อนะครับ ก็คือว่านะครับ ในการที่เราจะจำให้แม่นเข้าไปอีกนะครับ เราต้องทำแบบนี้นะครับ ให้สม่ำเสมอ เราเรียกว่า consistency นะครับ แล้วถ้าให้ดีนะครับ ให้น้องเนี่ยท่องในลักษณะที่ใส่ emotion เข้าไปด้วยนะครับ ให้มีความตื่นเต้นนะครับ ยิ่งเราใส่ emotion เข้าไปนะครับ เราใส่ความสนุกสนานนะครับ ในการอ่านหนังสือเข้าไป มันจะทำให้เราจำได้ดีขึ้น โอเคนะครับ สำหรับใครคิดว่าคิดว่าคลิปนี้ดีแบบมีประโยชน์นะครับ พิมพ์เลยนะครับว่ามีประโยชน์ แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็แชร์ให้นางชักนายช่างดอยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ